สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจนะคะ กับลาวสามัคคีนะ ประจำวันที่ สามสิบ มกราคมปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า มีเบิ้ลเจ็ด เจ็ดเด้ออันนี้ สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด เบิ้ล จับคู่ก็สี่เก้าเก้าสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะ สี่เจ็ดหนึ่ง สี่หกเจ็ด เจ็ดหกเก้า สี่เก้าหกนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคีวี สามกับหก แปดกับหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามหก สามแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก สามแปดหนึ่ง หนึ่งหกสาม ศูนย์สามหนึ่ง สามแปดศูนย์เนาะ สามศูนย์สาม สามหนึ่ง หนึ่งสาม สามหก หกสาม แปดหก หกแปด หกหนึ่ง หนึ่งหกเนาะ เพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ หนึ่งหกแปดเนาะ หนึ่งแปดหกนะ สี่หกแปด หนึ่งแปดหกก็ได้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ เราพัฒนาเราเฉพาะกิจเรา วี ไอ พี เด้อ แต่ไม่แน่วันนี้สามัคคีอาจจะเข้าลาวพัฒนานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ